โอ้ย โอ้ยเอาเข้าไอ้นี่เลยเหรอ ร้านขยะเลยเหรอตัวดังขยะอุ้ย เปิ้ล
ซ่อนศพจัดกูบอกเลยซ้ำศพจัด
ไม่ต้อนนะตามมาแล้วคันนึงลุง
ไหน
มาตามมาแล้วหลังอ่ะไกลๆอ่ะคันนึงอ่ะ ตามมาแล้ว
อยู่อยู่ปั๊มเวทีเก่า
โชว์ไปโชว์ไปเราอยู่สองคนไม่เคยมีอ่ะติดคุกอ่ะไม่มี โชว์ไป
มึงดูรถกูเหิน
เออ โอ้ย โอ้ยเอาเข้าไอ้นี่เลยเหรอ ร้านขยะเลยเหรอตัวดังขยะอุ้ย คือหลุดบทนะบอกเลยหลุดบทนะเหลือฮอ โอ้ย คนบ้าเหินเมื่อกี้ เหินลุงแม็ก
หน้าดำ
อย่าอย่าอย่าแซงอย่าแซงรถแรง
หน้าดำแล้วก็
โอ้ยในที่สุดก็หมอที่จะเป็นดาสามห้าแล้ววะ
ใช่มันต้องแรงแบบนี้ดิ
นี่สื่อสื่อว่าหมอละอันนี้คือ
ไม่แต่แต่มันยังเหี้ยอยู่เวลาเหินอ่ะ รถปกติมันจะหมุนสักรอบสองรอบใช่ไหมเซิร์ฟแบบว่าตะแคงล้มอ่ะพลิกอ่ะแต่เหี้ยเนี่ยต้องสิบตลบขึ้นอ่ะ
โอ้ยแรงเกินกับหลุดคอ
จริงเลยนะ
โอ้ชิวนะแบบนี้เลยบอกเลยขออนุญาตนะงานชิวนะ ตำรวจกี่คนยี่สิบหกคนชิว โอ้โหรถลุงโคตรหวาน โอ้โหหวานจัดอ่ะ
บ้าเปล่ารถแมลงอ่ะ
กูได้ยินเสียงปืนโป้งป้าง
ใช่ผมเห็นลุงแบบบินไปนู่นไปมั่วไปตัวหมด ลุงแบบบินแบบบินกระจุย อยากโดนไล่ทั้งสอนอจังเลยครับ อยากโดนไล่ทั้งสอนอจังเลยครับโอ้มาแล้วนี่ฮอนแดงฮอนแดงขยุ่มหลังคามันมาแล้ว
ออนออนออน
โชว์ไปลุงโชว์ ลุงโคตรแบบเวอร์อะรถลุงอ่ะ
โอ้ยลุงผมเวียนตัว
เออเอ็งเห็นเหมือนฆ่าไปจบ
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นหมุนรถหมุนแล้วอ่ะรถหมุนไปแล้วตำรวจยังหลงนะ
ลุง รถลุงมันแบบ เกินไป
รถลุงเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องบินปะเนี่ย
ทำไมวะมันทำไมวะ
โอ้โห
มันบินแบบมันไปมันไปมั่วไปมั่ว
เดี๋ยวชนเดี๋ยวเดี๋ยวชนอีกแล้วเนี่ยเอามาชนอีกแล้วเอา
ลุงอันนี้รถลุงแรงหรือมันเป็นที่เด็ดวะเนี่ย
ใช่เอาเด็กกูกากเหรอแต่กูอุ้มไม่ได้ดิ ถ้าเด็กกูกากอ่ะ
ไม่รู้ มันบินแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่แต่เสียงลุงก็ปกตินะ
รถหลุดแบบหมดอ่ะเหลือฮอเนี่ยไปอีกแล้ว
ลงน้ำลงน้
ลงน้ำ
นึกว่ารถนึกว่าปลาแซลมอนเมื่อกี้
กูว่านะมีอยู่สองอย่างอ่ะยกเคสกับเออเอามึง กูว่าเคส
ไอ้
โอ้โห
แต่ฮอยังตามกูได้เลยนะจริงเหรอกูดูดิ
ไอ้เหี้ยฮอก็ฮอ อุ้ยฮอมันยังตามมาได้อะโคตรเก่งนะ
รถตำรวจใครพวกเราเหรอ
ไอ้เหี้ยฮอแม่งยิ่งกว่าลุงอีกอะ คือแต่ตอนนี้รถไม่เหลือแล้วนะรถอะไม่เหลือสักคันแล้ว
ทำไมวะเซิร์ก อุ้ยอุ้ยชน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 
บิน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 
เปิดเปิดโหมดเปิดโหมด คือเจ๊
มันตรงไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะลุง
มันมันผ่านกูไปหมดเลย
อะไรวะ
เป็นอะไรลุง
เดี๋ยว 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 จนเหี้ยอะไรวะ ลุงเมื่อกี้ ไม่ลุงเมื่อกี้มึงโดนล้อทั้งสอนอนะแล้วอยู่ๆมึงก็มาไหนไม่รู้นี่
แต่กูต้องเข้าบ้านเฮ้ยใครก็ได้มาบ้านกูหน่อยดิกูเปลี่ยนคนอุ้มก่อนไอ้เหี้ย รถกูจะพังไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยรถกูจะพัง
ลุงโดนแล้วลุง
อะไรนะ
แล้วลุง
ไปดูตำรวจตำรวจเขา
เขาเรียกแล้วตำรวจเรียกแล้วลุงกลับไปลุงด่วน
เกิดอะไรเซิร์ฟต้องขับ
โคเคนโคเคนว่างนะตอนนี้
เซิร์ฟต้องขับไปเซิร์ฟเซิร์ฟมาขับ
ว้าไปเลย
เซิร์ฟมาขับเซิร์ฟมาอุ้ม
สีน้ำเงินกับอีโวสีม่วงนะ
อันนี้เน็ตอะไรเนี่ย
เซิร์ฟมาอุ้มดิ
เสียงเสียงอย่างบักเลยกลับไปหน้า
ไปไปไปลงรถลงรถเพื่อหายอีกรอบรอบลง
ไม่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 หายหรอกไป
ไม่ไม่ลงรถก็ไปโอ้
ถนนยาวไป สะพานเหล็กค่ายทหาร
โอ้โหแล้วงานแล้วงานรอเป็นล้านเลย
ก่อนกลับไปฝั่งตึกก่อน
มาได้ไหม
กระดาษตรงไปหน้าร้านเสื้อกระดาษ
เอาง่ายคือทั้งสองนอก็จับลุงไม่ได้บอกเลยเมื่อกี้
เจอช็อตเมื่อกี้ไปรถหลุดหมดอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวช่วย
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
หน้าบ้านนิเวศขึ้นเขาหน้าบ้านนิเวศเป็นระดับ
ไปไปเนี่ยต้องรอเข้าจุดก่อนต้องรอเข้าจุดเดี๋ยวไปเดี๋ยววอให้แป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
บ้านอีเวนนะพี่มันถึงอยู่
แล้ว
ถือกลับไปฟัง
ใช่เหรอวะมันใช่ที่เน็ตกูเหรอวะ
เวทีเก่าอ่ะมีสองพันนะพวกมัน
ถนนดินถนนดินปังโบ
มันกำลังเหินไปหามึงอ่ะ
ไหนอะคุณตำรวจโอ้โหไอ้เหี้ยตึกลุง
ตามอยู่
เชื่อกูด้วยเหี้ยลุงเขาตาขาด
ดินถนนดิน
มายิงกูวะ
อีโว
จุกเหรอ
ตายเก่าว่าตายเก่า
บ้านสกอตอะพี่
เออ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 ได้เลยน้องฟ้า
พี่อยู่เนี่ยทางโบสถ์ที่เห็นนะผิดนะพี่ไปยิงจุกอีก
แตกหนึ่งแตกหนึ่งทีซีทีซีไอเสือขับไปเดี๋ยวกูพูดเองมาช่วยหน่อยทีซีโอ้ยเหี้ยแตกสองยางแล้วสามสองยางแล้วตำรวจตามเป็นร้อยตำรวจตามเป็นร้อย
อยู่ไกลนะครับแต่กำลังไป
สะพานปลาสะพานปลาสะพานปลากำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้านแต่ยังไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ปานปลาตรงยาวตรงยาวตรงยาวไปปั๊มโพปั๊มโพไอ้ที่เราบวกกันเมื่อกี้นี้ที่เราบวกกันเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ยเธอขับรถเชี่ยอะไรวะ
ใครไม่ได้ทำอะไรไปรอบ้านเลย
สวนสวนมาช่วยลุงสวนมาช่วยลุงใครที่ไม่ทำอะไรอ่ะ
เกมแล้วไอ้เหี้ยเธอขับรถอย่างควยอ่ะเซิร์ฟขับรถอะไรวะ
โอ้โห
ไอ้เซิร์ฟขับรถอะไรอ่ะ
รถลุงไม่เป็นนะ
ทำไมมึงไม่ขับดีๆอ่ะที่เราบวกกันเมื่อกี้นี้เลยปั๊ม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 ไอ้เหี้ยเธอขับรถอย่างควยอ่ะไอ้สัตว์
สไปเดอร์แล้วครับสไปเดอร์แล้ว
ขึ้นเขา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 แลบเขาแลบเขาแลบเหินอยู่ไอ้เหี้ยขับสามห้าโดนคือจะไม่เกมแล้วเมื่อกี้เสือกไปไปติดให้ตำรวจมันยิงยางเล่นอีกนะ
โอโอโอซิลิสมันมาพี่เทพ
เหินเขาแลบแตกหมดแล้ว
ซุ่มก่อนซุ่มก่อนซุ่มก่อน
เขาแลบตอนนี้เขาแลบ
โอซิลิส
เขาแลบหาไม่เจอ
ไอ้เซิร์ฟกระโดดลงรถไปมึงกระโดดลงรถไปเดี๋ยวกูขับเองไปกระโดดลงรถไปมึงกระโดดลงรถไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
มึงกระโดดลงไปเลยกระโดดลงรถไปสิสัตว์
เออแป๊บนึงพี่แป๊บนึงเนี่ยจังหวะอยู่
เนี่ยมึงกระโดดไปเลยไม่ตายหรอกเนี่ยกระโดดไปดิ
โอ้ยเหี้ยแม่งยังกระหนังฮอลลีวูดแล้วเนี่ยกี่ดาววะเนี่ยกี่ดาวอุ้มใครเนี่ยประธานาธิบดีเนี่ย
เป็นพี่พี่ดาวเป็นพี่มาช่วยหน่อยโซเล็ก
ปล่อยมันช่วยลุงก่อนช่วยลุงก่อน
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยเซิร์ฟไปแล้วแต่กูกูน่าจะรอดอยู่ไอ้เหี้ยไม่รอดแหละไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย
เผาแรกเผาแรกเผาแรกพี่
ตำรวจไล่เหมือนเดอะฟาสอ่ะที่
จริง
อุ้มใครอุ้ม
ลาดำมันเหินมาอีกแล้ว
เผาแรก
เขาแลบช่วยด้วย เขาแลบ
ลากไปลุงลากไป
เดินเดินเอา ติดกันเดินเอา
มันเขียนได้นะมันเขียนได้
ช่วยด้วยจะถึงบ้านแล้วช่วยด้วย บ้านดีจี
ตอนนี้ผมโดดหนึ่งอยู่
บ้านดีจีแล้วลงมาทางไอ้นี่แล้วมันจะบัมกูแล้วมันบัมกูแล้ว รถกูจะพังแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยฮัลโหลโหล พี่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 ใครใครมือว่างแล้วไม่อยากมือว่างอ่ะมันถูกปั๊มไอ้เวทีเก่าเต็มเลย
เวทีเก่าประมาณเกือบสิบคัน
ใช่ใช่มันมันจะขึ้นมาเอาผมเนี่ย
เกือบสิบคันแล้ว
ไกลพี่อยู่พี่อยู่ไกลพี่พี่เฮ้ยลุงครับลุงครับรถรถลุงว้าป่ะครับลุง
อยู่ตรงโมงแล้วแป๊บอยู่แป๊บยิงเปิดเลยอยู่
กูอยู่ข้างบน
ไปไหนก็
ตึกอ่ะตึกสูงอ่ะที่มันพยายามเหินกันมา
จะไปแถบตรงนี้
ลุงว้าแล้วติไปไหนแล้วอ่ะพี่
อยู่บ้านแล้วอยู่บ้านแล้ว
แล้วตำรวจเขาไล่
บ้านใช่บ้านใช่บ้าน
ไม่แล้วสรุปกูต้องเกมป้ารถกูวาร์ปอ่ะ
ชุดยาว
ลงรถแล้วรถลงรถแล้วลงรถแล้ว
คนนี้เลยดิยิงคนนี้เลย
ผมผมผม
ลงรถแล้ว
วินเด็ดเป็นไงบ้างวินเด็ด
ลงลงลง
ลงมาแล้ว
ขอบคุณได้เหลือประมาณสิบนาที
กูอยู่ห้าคันอ่ะ ตรงคาสิโน
อุ้ยอุ้ยรถรถไม่เกิดขึ้นได้เฮียดีแม่งกระเด็นตก
ลงรถลงรถหมดแล้ว
ชุบตรงนี้
เข้าไปเล่นไหนเยอะๆดิ
ตรงนี้ตายแล้วตรงนี้ตาย
ชุบแล้วพี่ตามด้วย
จุดสามมึงชุบมีคนข้างใน
ตายตาย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเข้าไป
ยิงกูเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมยิง
กูถือ
ชุบหน่อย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 
ดูเพื่อน